สวัสดีครับ ก็มีโอกาสมาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งในส่วนของ Make Money YouTube นะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง Tag for YouTube Video ซึ่ง YouTube ให้พื้นที่มาถึง 500 ตัวอักษรทีเดียว ว่าในส่วนของ Tag เราจะทำยังไงได้บ้าง เวลาเราทำ Optimize ในส่วนของ YouTube Video ต้องการอยากให้วิวเพิ่มคนติดตามมากขึ้น สิ่งที่ทำได้คือ Optimize ในส่วนของ Title 100 ตัวอักษร Description ที่ให้มาถึง 5,000 ตัวอักษร รวมไปถึงแท็กที่ให้มา 500 ตัวอักษร ซึ่งนับรวมเครื่องหมายคอมมาแล้วนะครับ ในส่วน 500 ตัวอักษรตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราจะคุยกันว่าในส่วนตรงเนี้ย ในส่วนของแท็ก เราสามารถเอาอะไรมาใส่ในส่วนของแท็กได้บ้าง อันนี้คือหน้าตาของแท็กที่เราดูผ่านเครื่องมือนะครับ อันนี้ดูจาก vidIQ เพราะปกติเราดูวิดีโอของคนอื่นเนี่ยเราจะมองไม่เห็นในส่วนของแท็ก ทีนี้มาดูว่า 500 ตัวอักษรใส่อะไรได้บ้าง สิ่งที่ใส่ได้ก็คือ your primary keyword LSI keyword brand relate รวมไปถึง channel tag และก็ยังรวมไปถึงการเอาแท็กของคู่แข่งหรือแท็กของวิดีโออื่นๆ ที่คล้ายหรือใกล้เคียงกับเรา เอามาใส่ในวิดีโอของเรา เดี๋ยวมาดูกันในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนที่ 1 your primary keyword เราก็เอา keyword หลักๆที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอมาใส่ อาจจะเป็น 1-2 อันหรือ 3 รายการที่เป็น primary แล้วก็เอาพวก LSI keyword keyword ที่มีความสัมพันธ์กับคีย์หลักในข้อแรก หรือที่มีคำซ้ำๆกับ your primary keyword ของคุณนั่นเอง รวมไปถึงอันที่ 3 คือ brand relate นะครับคำที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์ของคุณ แล้วก็ยังมีอันที่ 4 ก็คือการเอาแท็กของวิดีโออื่นๆนะครับ มาใส่ในวิดีโอของเรา ทีนี้ถามว่าคำพวกนี้เนี่ยเอามาจากไหนได้บ้าง ง่ายที่สุดคือ YouTube Keyword Suggestion นะครับ YouTube Keyword Suggestion ก็คือการคีย์ในช่องการค้นหา พอพิมพ์คำไปก็จะมีคำ list ขึ้นมาให้ แล้วก็คำพวกนี้มาใช้เป็นแท็ก อันนี้ก็ยังรวมไปถึงการเอาคำหรือแท็กของวิดีโออื่นๆ ของวิดีโออื่นที่คล้ายกับเราเอามาใส่ในวิดีโอเราด้วย ก็คือวิดีโอของคู่แข่งนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายกับเรา นั้นแน่นอนครับ พอเราปรับปรุงแท็กให้ดีขึ้น สิ่งที่จะเพิ่มเติมคือ more reach more view more engagement และแน่นอนสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือรายได้นะครับ หรือ more money งั้นอย่าลืม Tag for YouTube Video สำคัญมากๆ หลายคนไม่ค่อยได้ใส่ใจในส่วนของแท็กนะ บางทีบางคนแทบไม่ได้ใส่แท็กเลย หรือใส่แท็กไปแค่อันสองอัน หรือบางคนก็เอาแท็กที่นึกขึ้นเอง แล้วใส่ลงไป ไม่มีการ research ไม่มีการค้นว่าคนอื่นก็ใช้แท็กอะไรกัน ไม่ไปดูพวก YouTube Suggestion นะครับงั้นอย่าลืมนะครับแท็กฟังและอย่าลืมนะครับ อยากติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการปรับปรุงช่อง Channel YouTube ของเรา เพื่ออยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ติดตามได้ใน Channel ที่คุณดูอยู่ขณะนี้ หรือติดตามใน Facebook Page และ Facebook Group นะครับ หรือใครอยากได้เรียนรู้คอร์สเต็มๆในการ Optimize เกี่ยวกับ YouTube ก็อย่าลืมติดตามในกลุ่มได้นะครับ Make Money YouTube Tag for YouTube สำคัญมากๆ โดย Video Creator Consultant อย่าลืมนะครับ ติดตามกันได้ ทั้งใน Channel นี้ ทั้งใน Facebook Page และก็ Facebook Group อย่าลืมติดตาม